โอเค อันนี้จะมาสอนตั้งค่าทำยังไงให้ภาพสว่างเวลาเล่นเกม The Isle ของผมจะตั้งปุ่มไว้ที่ Alternate เอฟ สาม เพื่อเปิด Edit Filter ปึ๊บ พอมีหน้า Game Filter ขึ้นมาแล้ว ให้กดที่เลขหนึ่ง ตรงเนี้ย Add from Available Filter จะยังไม่ขึ้นอะไร เพราะเรายังไม่ได้เพิ่ม ซึ่งการเพิ่มให้มาที่ อาร์ ที เอ็กซ์ Dynamic อ่า อันนี้คือจะขึ้นมาแล้วใช่ไหม ปั๊บ กดเปิดดูว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือปรับตามใจคุณเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมใช้แค่นี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดปิดหน้าจอไป ปึ๊บ อันนี้ก็คือติดแล้ว ส่วนถ้าคุณตั้งปุ่มไว้เปิดไว้ปิด แบบอาจจะไม่ชอบแสงเวลาเล่นแบบ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างการเปิดและปิด อันนี้คือยังไม่ได้เปิดโปรแกรม ซึ่งถ้าเราเปิดปุ๊บ แสงมันจะสว่างขึ้น อันนี้คือตอนเช้า แล้วถ้าเป็นกรณีกลางคืน อ่า อันนี้คือกลางคืน อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด อ่า คุณจะเห็นว่ามันมืดมากๆ อ่า โอเค ตามนี้